4 3 2
ฮัลโหล
It's me.
มึงแต่งตัววันนี้เหมือนอยู่บาร์เซโลนาเหมือนกันนะ ดูแบบอิตาลีดูแบบยุโรป
กูเป็น คน español
โอ้ย
กูเป็นคนสเปน
ขับรถอะไรนะแลม
สเปน
ลาบัวรากินี
อีดา
อิตาเลีย
อิตาเลีย
ทำไมอ่ะก็แต่งคุณชายบ้างไม่ได้หรอ
พอรู้ว่าแขกแบบเป็นฝรั่งเลยแต่งตัวแบบยุโรปมาเลย
เดี๋ยวสู้ไม่ได้เพราะหลังๆคนชอบด่ากูแต่งตัวกระเรวราชออกมาข้างนอกก็ต้องแต่งตัวให้มันดีหน่อย
แต่งตัวดีนะ
เพราะร้านเขาสวยงาม
อ่ะถูกต้อง
ร้านนี่เราอยู่ที่สวนอาหารนาทอง
ใช่
นี่ลูกกู
สวนอาหารเลยนะเรียกว่าสวนอาหารนาทอง
สวนอาหารนาทอง มึงจะไปเรียกร้านอาหารไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าใหญ่มาก
สวนอาหาร เพราะเขามีครบทุกอย่าง
เขาจัดงานแต่งก็ได้
จัดงานแต่งได้จัดงานเลี้ยงได้
จัด
นี่เห็นล้ำๆเขาจะทำศาลาด้านหลังเผื่อมีใครมีงานศพ
ไม่ทำ
อ้าว
แต่ข้างหลังเขามีฮอลเลยแบบว่าจัดงานโดยเฉพาะ
นี่ วันนี้
อ่ะ
คุณพาใครมาฮะ
ใครมา
วันนี้ import เลยเขาเพิ่งย้ายมาอยู่
อันนี้คือเขาย้ายมาเหรอ
เขาบอกเลยว่านี่คือ
The best
the best
country
เลย
in the world.
เลย
Oh wow.
เขามีแต่แบบ
จากประเทศไหน
จากเบลเยียมยุโรป
เบลเยียม
กรีดยางอยู่เบลเยียมไม่ปลอดภัยเลยมากรีดมอเตอร์ไซค์อยู่ที่กทมไง
วันนี้อยู่ในคุกแล้ว เขาพูดไทยได้ไหม
Native
จริงๆแล้วเขาควรจะพูดภาษาอื่น native นะ อยากรู้นะว่าอะไรที่ทำให้เขาย้ายกลับมาอยู่ที่นี่นะ
จริงจริงจริง
เพราะว่าที่เนี่ยมีแต่คนอยากย้ายออกไปนะ งงมาก
เดี๋ยวถ้ามึงฟังความคิดเขาแล้วมึงจะงงมาก
เฮ้ยแต่ว่าและหรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วเมืองไทยมีดีเยอะอาหารที่ท่องเที่ยวอากาศผู้คน
ถูก เราไปยุโรปใช่ป่ะพี่โอ๊ตเราไปยุโรปสมมติเราหิวตอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มไม่มีร้านแบบสตรีทฟู้ดแล้วนะ
ไม่มีที่นี่โอ้โหเจ๊โอ
ใช่
โอ้โหเจ๊ไฝโอ้โห
ใช่หนูรอไปถึงตี 3
สตรีทฟู้ดเดินเยาวราช
ถึงกี่โมงอะ
ไปตกทองก่อน
ใช่ <laughs> ไปกินข้าวกระเพาะปลา
โอเค
อะไรก็ว่าไปแต่นี่อยากรู้ว่าเหตุผลจริงๆคืออะไร
เชิญครับเชิญครับคุณเปียโอเปมริกมามยอง
มาเลยค่ะชื่ออะไรนะ เอาพี่โอ๊ตแต่
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
โอเคได้
แนะนำตัวก่อนครับ
แนะนำตัว
What's your name
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
เอาต้องภาษาอังกฤษใช่ป่ะต้องภาษาอังกฤษใช่ป่ะ
เอาลองแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษเอ้ยไม่
ดัช
ได้ภาษาเขาสิ
ที่เบลเยียมเขาใช้ภาษาอะไรเป็น
ดัชกับฝรั่งเศสครับผม
แย่ฝรั่งเศสด้วย
ไม่ฝรั่งเศสไม่ได้เอาดัช
เอาดัช
อยู่ฝั่งดัชอยู่ฝั่งดัช
แม่ไอสัตว์แม่งดึงคุณเข้าไปด้วย
ใจเย็นเพิ่งMijn naam is Erik.
Ik ben 25 jaar oud en ik ben half Thais half Belgisch.
โว
อุ้ยเท่ว่าแปล้อะไรไม่รู้นะแต่มันเพลินน่ะ
ย เชี่ยเหมือนนักเตะไฟบวก
โอ้ย
ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพูดไปก่อน
เอาโอเคเอาครับ
เดี๋ยวก่อนนะ เราดูมีความเป็นแบบฝรั่งสูงมากทำไมถึงพูด
จริง
ฝรั่งใช่ใช่
ไทยชัดขนาดเนี้ย
เรียกว่าฝึกด้วยตัวเองมั้งพี่
เฮ้ย
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะไม่ได้เป็นลูกครึ่งใช่ไหม
feel แบบ เป็นลูกครึ่งครับลูกครึ่งลูกครึ่งใช่ใช่ใช่
อ๋อคุณแม่หรือคุณพ่อ
แม่เป็นไทยจีนแล้วก็พ่อเป็นเบลเยียมครับผมใช่
อ๋อ
โอเค
ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาอะชื่อเอริคใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วเขาอยากให้เราเรียกว่าอะไรนะ
ชื่อเรียกตีก็ได้เหรอ
ตี
ตี
ตีก็ได้ ใช่
ไม่ใช่
โอ้ไอตีเอ้ยมึงไม่ได้มีความมึงไม่ได้มีดู
โอ้ โคตรขัดเลยอะ
ไม่เลยเอ้ยข้อดีคือเขาไม่ลืมชื่อผมเลยไง
ตีโอเคตี
อ๋อตี
เวลาเล่าชื่ออะไรครับชื่อตีจากมาเมาอยู่
สั่งเลยอะ
แล้วชื่อเล่นไอ้เหี้ยฝรั่งก็ไม่ได้มีชื่อเล่นเนอะก็
มีชื่อเล่นไหม
มีเพราะว่าแม่
คือชื่อ
nickname
ก็แม่เพื่อนแม่ก็ตั้งให้มีมิกแล้วก็พี่สาวที่รู้จักเขาตั้งให้ตีเรารู้สึกว่าเออเราชอบชื่อตีมากกว่าเพราะว่า
มากกว่ามิกเหรอ
ดูมันดูไทยดีใช่ป่ะ
มิกมันจำไม่รู้ว่าพี่คนมันใช้เยอะ
แล้วชื่อเล่น
หน้าฝรั่งเรียกตีมันง่ายดี
เดี๋ยวก็ชื่อจริงคือชื่ออะไรนะ
เอริคครับผมเอริค
เอริคแล้วทำไมเขาไม่เรียกเอริคอ่ะ
อันนั้นคือเพื่อนสมัยเด็กที่เราแนะนำตัวอย่างนั้นนะเขาจะเรียกอย่างนั้น
อ๋อ
เขาก็เอ้ยลิกลิกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ย้ายจากเบลเยียมมาอยู่ที่ไทยเหรอฮะ
ไทยใช่ครับเมื่อช่วงต้นปีประมาณครึ่งปีได้ประมาณใช่ครับครึ่งปี
นานยังครับตอนนี้ แสดงว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาอยู่ที่เบลเยียมตลอด
ไม่ครับเคยอยู่ไทยตอนประถมเคยอยู่ชลบุรีกรุงเทพอะไรเงี้ยเพราะว่าแม่เป็นคนชลบุรีเหมือนกัน
เออ
แล้วก็ค่อยย้ายไปที่นู่น
อ๋อ
ใช่ใช่เที่ยวไปเที่ยวมาย้ายไปย้ายมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
พูดชัดชิบหายเลย
แต่ภาษาไทยมันเพิ่งมาเริ่มแข็งเมื่อแบบ
อะไรเริ่มแข็ง
ภาษาก่อน
ภาษ
ภาษาไทยภาษาไทย
ภาษา
าเริ่มแข็ง
ภาษาไทยอันนั้นแข็งตั้งแต่มัธยมแล้วครับพี่ ครับผม
เฮ้ยประถมก็แข่งได้เหรอไม่ใช่
เออ
ไม่ก็
เชี่ยเราดูเป็นคนไทยมากเลยนะวิธีการพูดวิธีการรับมงรับมุกไอ้เหี้ยมึงคือคนไทย
ใช่ อ่ะ สมมติอะกูเดินเข้าลิฟต์อะแล้วเขาหน้าตาดีใช่ไหม
เออ
พวกกูคือแซวกันเลยนะแบบมึงดูดิมึง
เออ
รู้เรื่องหมดทุกอย่างนะ
ข้อดีไงข้อดีแล้วก็เงียบๆไว้
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
25 ปีครับผม
เดี๋ยวย้ายกลับมาทั้งครอบครัวเลยไหม
คนเดียวครับคนเดียว
อ้าวก็คือตอนนี้แม่อยู่ที่นู่น
มาคนเดียวมาคนเดียว แม่อยู่ที่นู่นใช่แล้วก็พ่อก็อยู่ที่นู่นเหมือนกันพ่อเดียว
คุณพ่ออยู่ที่นู่น แล้วเราย้ายกลับมาทำอะไรตอนนี้ทำงานอะไรครับ
ตอนนี้ถ้ามันฟรีแลนซ์นะผม feel แบบเดินแบบซีรีส์อะไรอย่างเงี้
อ๋อ
อ๋
ยใช่ใช่แต่
ก็อยู่ใน
อ
ว่า
วงการนี่แหละ
ใช่ครับยังไม่ได้เข้าแบบเต็มตัวขนาดนั้นเพราะว่ามาครึ่งปีเราก็ใช้เวลาแบบเที่ยวหาผู้คนเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆไปค่อยๆเข้าแต่ว่าก็จะเดี๋ยวจะเริ่มลองเข้าจริงจังดูว่าได้ไหมอะไรเงี้ยเออ
แล้วตอนเราอยู่ที่นู่นเนี่ยเรามีอาชีพอะไรก่อนไหม
เออก็คือทำเกี่ยวกับออกแบบเครื่องประดับกับพ่อแล้วก็ร้านอาหารทำสองอย่าง
ตอนอยู่เบลเยียม jewelry design เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ดีจัง
แต่ว่าจะไม่ลึกถึงเท่าพ่อเขาอะไรเงี้ย
อ่ะ
อืม
ก่อนจะเข้าเรื่องความรักอยากรู้ว่าทำไมถึงย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยเมืองไทยมันมีดีอะไรถึงแบบ
เออใช่ถูก
ด้วยความที่เราไปอยู่เบลเยียมมาประมาณ10-11 ปีใช่ไหมครับครั้งล่าสุดแล้ว
อืม
อือฮึ
เขาบอกว่าถ้าเราอยู่ที่ใดที่หนึ่งแล้วเกิน10 ปีอะเรายังรู้สึกว่ามันไม่ใช่บ้านของเราหรือว่าเราไม่รู้สึกว่ามันเป็น
อืม
home อะ
อืม
ด้วยความที่ว่าผมย้ายประเทศบ่อยด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ก็คือมันไม่น่าใช่ก็เลยคิดว่าลองมาหาอะไรทำดูที่นี่ดูไหม
อืม
อืม
ว่าเอ้ยกูหน้าฝรั่งกูพูดไทยได้เผื่อกูแบบมีโอกาสมากกว่าที่นู่นแบบมาทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยแบบ
อืม อ๋
อืม
ไม่อาจจะไม่ต้องเป็นวงการบันเทิงอย่างเดียวก็ได้หรือแบบ
อ ก็คือแบบ
อาจจะต่อยอดอะไรของเราได้อี่ก
ใช ใช่ใช่
พลิกวิกฤตให้เป็นวิกฤต
ใช่เออใช่ใช่
<laughs> ให้เป็นโอกาส
โทษ
วิกฤตก็ได้พี่
โอเคโอเค
จะพลิกวิกฤตให้เป็นวิกฤตทำไม
โทษทีโทษทีโทษที
คราวนี้พอมาอยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวนะตั้งแต่อยู่ที่นู่นก็คือมีแฟนไหม
อะไรง่าย
เอางี้มีแฟนมาทั้งหมดกี่คน
มีครับ ประมาณ4 ถึง 5 คนจริงจังอะไรเงี้ย
แต่ก็คือเป็นนู่นหมดเลย
คนไทยหมดป่ะคนไทยหมดป่ะ
ไม่ครับคนไทย2 คนแล้วก็ฝรั่ง3ครับ
ความแตกต่าง
อ่ะ
ความแตกต่างระหว่างสาวไทยกับสาวยุโรป
สาว เออ
แตกต่างด้านไหน
เอาเรื่องนิสัยก่อน
นิสัยเหมือนกันไอ้เหี้ยถ้าคนมันจะหึงถ้าคนมันจะบ้ามันก็บ้าทุกคนแหละ
อืม
เอาเหรอ
ห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้ใช่พี่ผมเคยคิดเหมือนคนไทยทุกคนก่อนไปไทยอะก่อนไปเบลเยียมแบบไอ้เหี้ยฝรั่งผู้หญิงฝรั่งแบบต้องสบายๆไม่หึง
สบายสบาย
โอเพนหน่อยเออ
ไม่ห่วง ไปถึงปุ๊บห้ามนั่นห้ามนี่อย่างนั้นอย่างนี้แล้วผมก็แบบ
เนี่ยเขาห้ามอะไรบ้างเขาห้ามอะไรบ้าง
คนฝรั่งคนที่สามถึงขั้นแบบว่าผมไปหาไปเจอเขาแล้วผมไปนั่งเล่นเกมกับพี่เขาแล้วเขาก็งอนเพราะผมว่าเป็นอะไรทำไมถึงงอนเธอมาหาฉันนะเธอไม่ได้มาหาพี่ฉันบอกมึงทำกับข้าวอยู่มึงก็ทำกับข้าวไปดิเฮียกูขอเล่นเกมแป๊บนึงไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นลักษณะนิสัยเขา
ใช่ใช่ครับแต่ผมจะเจอแต่คนประมาณนี้ก็เลยแบบอ๋อโอเค
เข้าใจได้ แล้วแฟนคนแรกล่ะ
คนแรกก็
แบบ puppy love ไหม
puppy love puppy love สัสเลยคือด้วยความที่ว่าบ้านเราอ่ะมีพี่น้องเยอะตระกูลจีนด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็จะมีครอบครัวเยอะ
เวลามึงพูดว่ามึงตระกูลจีนด้วยมึงเชื่อไหมกูรู้สึกขัดใจมากเลย
<laughs> พี่รู้ว่า
พูด
คนแรกเขาคบ2 ปีแล้วเขาแล้วผู้หญิงไม่ยอมให้เลฟ
ไม่เชิงไม่ยอมแต่ผมบอกเขาว่าตอนที่เพิ่งคบกันว่าเฮ้ยเธอคือ
เราอยากลอง
ไม่ยังผมบอกว่าเธอพร้อมเมื่อไหร่เธอค่อยบอกเราละกันเราไม่รีบ
เออ
เพราะว่ายังเด็ก
เขาจะมีเซ็กอะไรเงี้ยเออยังเด็กกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบคือเราก็แบบว่าไม่ได้รีบที่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ก่อนจะเลิกกันเขาบอกว่าเออฉันพร้อมแล้วนะอะไรเงี้ย
ยังเด็กอยู่
วะ
เออ
ก่อนจะเลิกด้วย
เสร็จปุ๊บเลิกเลย
เอ้า
ไม่แบบเดือนหนึ่งเลิกกับวันเกิดกูด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ไปนอนบ้านผู้ชายวันอาทิตย์ถัดไป
เพราะอะไรอ่ะ
เหมือนกับว่ามันพอมันเริ่มนานไปอ่ะพี่เราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วมันไม่ค่อยคลิกกันแล้วด้วยความที่ว่าผมยังไม่รู้ว่าการรักคนคนหนึ่งเราต้องแบบแบ่งเวลายังไงอยู่กับเพื่อนเยอะเกิน
อืม
friendly แล้วแบบปัญหาเยอะผมก็เลยรู้ว่าเอ๊ะหรือว่ามันไม่ใช่หรือไม่ work เลยโอเคแล้วเขาก็ทนของเขาไม่ไหวแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนที่สามเข้ามาพอดีมาเป็น
อืม ช่วงคาบเกี่ยว
เออเขาก็เลยคาบไปแล้วเขาก็รู้สึกอยู่ใกล้กันบ้านอยู่ใกล้กันอะไรเงี้ย
เลิกไป
หมายถึงเขาใช่ไหม
แล้วพ่อใช่แล้วพ่อฝั่งผู้หญิงเขาก็ชอบผู้ชายคนนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะเขาก็เลยไป
อืม จบไปคนแรก
ก็เลยจบใช่ใช่ใช่
อุตส่าห์คบกันมาตั้งนาน
ใช่ก็ไม่เสียบก็เลยไปซอยกับคนที่สองเยอะหน่อย
ออกไปซอยคนที่สองเยอะหน่อยเพราะว่าคือคนแรกเนี่ยกว่าจะได้โอ้โหแม่งนาน
โอ้โหเยอะแบบไอ้เหี้ย นาน
เออ
เออ
พอคนที่สองปุ๊บ
คนที่สองปุ๊บ
โหก็เล็
ใช
เลย
ดกันทุกวันเลยอะ
่ใช่
นางบอกว่าคนเนี้ยขอชักวันเย็น
ก็เหมือนกินยาพาราหลังข้าวอ่ะ
แล้ว
เออมากกว่านั้นด้วย
ไม่หยุดเลย
เคยมีแบบแข่งกับเพื่อนคือเรามีบ้านตอนนั้นมีประมาณ4 ชั้นแล้วเพื่อนขอมานอนด้วยแล้วเพื่อนนอนข้างบนแล้วผมนอนอยู่ข้างล่างก็คือเสียงผู้หญิงใครดับก่อนคือคนนั้นแพ้
มีใบสมัครไหมพี่อยากสมัครด้วย พี่ชอบเล่นกิจกรรมอะไรแบบนี้
อุ้ยตอนนั้นแบบ
ไม่แต่ของพี่โอ๊ตอะไม่ต้องเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองเลยนะข้างๆกันได้เลยพี่โอ๊ตนี่
ข้างๆกันเลยได้พี่เออ ใช่ปะล่ะ
กูไม่ติดนะกูไม่ติดนะกูไม่ติดนะ
อันแน่พูดเองนะ
กูไม่ติดอยู่แล้ว
ถ้าชวนไม่มานี่มีงอนนะ
คนอย่างกูอ่ะ
เออ
ไม่มียอมอยู่แล้ว
เฮียชัดเจน
เออก็เห็นอยู่เห็นดูคนขายอยู่
แล้วใครชนะแล้วใครชนะ
เอาให้กูลง
ผมชนะเพราะว่าเขาตี 2ถึงตี 3ผมตี 2ถึง4 โมงเย็นผมก็เลยอ่ะกูชนะใช่ เอ้ยให้เขาพักบ้างให้เขาพักบ้าง
เดี๋ยว ตี 2ถึง4 โมงเย็นอีกวันหนึ่ง
ใช่ให้เขาพักบ้างเราต้องแบบ
พี่ว่าอันนี้ไม่ได้เล่นเกมหรอก
มันเป็นไง
กูออกกูว่า
ติดเซ็ก
เอ้ยแต่มันไม่ได้เป็นกับทุกคนไงไม่เป็นกับทุกคนไม่ได้เป็นกับทุกคนไปแบบจับเป็นแฟน
โอเคแล้วมันเลิกเพราะอะไรอ่ะหมายถึงว่ามันไปด้วยกันไม่ได้ตรงไหน
ผมไม่ไหวพี่เพราะว่าเขาแบบว่าเราทำทุกอย่างเหมือนแฟนแต่คนอื่นห้ามรู้เราเป็นแฟนกันก็คือว่า
เพราะอ๋อคือเขาไม่เปิดเผย
เขาจะมาหาผมที่บ้านเท่านั้นเวลาเขาอยากมานอนด้วยอะไรเงี้ยเออเขาไม่อยากเปิดตัว
เขาไม่อยากเปิดตัว
พอจบคนที่สองมาเจอ
อันนั้นคนที่สอง
คนที่สามที่งอแงนี่แหละใช่ไหมก็ไม่ไหวก็เลยจบไปแล้วพอสามคนนั้นอ่ะเป็นเบลเยียมหมดเลยใช่ไหม
อ่าใช่ คนที่สาม ไม่ได้ เออเป็น feel ยุโรปครับลูกครึ่งยุโรปอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
แล้วคราวนี้พอมาจบจากคนที่งอแงปุ๊บมาเป็นคน
ไม่
ใช่
ไทยเลย
แต่คนงองแงนี่คือเธอไปทำร้ายร่างกายเขาด้วยกันเธอ่ไปเขาจนซี่โครงกระดูกร้าว
ไม เขา ขอเราก็เลยให้เขาเออ
ไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้นเพราะพี่โอ๊ตก็เคยทำมา
อ้าว
ไม่ใช่แต่
พ่อพ่อพ่อ
พ่อน้องเรียกพ่อ
ซี่โครงร้าวคืออะไร
มันกระแทกแรงหรือเปล่า
ก็คือตอนนั้นอะกำลังมีอะไรกันอยู่ตามภาษาเลยแล้วพ่อก็แบบ
โอ้อร่อย
พ่อ
โอ้โห
<laughs> มาถึง
คำใหญ่ซะด้วย
คุยต่อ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 
เออ
ยังไงนะ
ไม่พ่อก็ตรงขึ้นมาเอ้ยกับข้าวเสร็จแล้วบอกได้พ่อเดี๋ยวเราไปกินแล้วเขาบอกว่าขอแรงๆเร็วๆเลยได้ไหมผมถามว่ามึงแน่นะแน่แล้วคือมันเป็นท่าที่แบบว่าเราจับขาเขาอยู่แล้วก็พับขาเขาขึ้นไปแนบกับตรงนั้น
เออ เออเออเออ
เออ
กูกดแล้วกูใส่แบบ ใส่ยับอ่ะ
เต็มแรง
เพราะว่าเขาขอเองเพราะเขาขอเองเออ
พี่เออเขาเป็นคนขอ กูใส่เลยไม่เกิน10 นาทีอยู่อย่างนั้นอ่ะ เสร็จปั๊บก็โอเคผ่านไปวันสองวันอยู่เขาพี่เขาโทรมาเออพี่เขาโทรมาน้องสาวเขาเป็นลมเดินเดินอยู่เป็นลมไปเลย เหมือนกับว่าซี่โครงพอมันร้าวอ่ะมันไปแบบว่าไปโดนเส้นเลือดอ่ะ
ออกไปกดตรงปอดกดตรงปอด
เออแล้วเลือดมันไม่เดินแล้วเลือดมันไปอยู่ตรงหัวใจพี่ไปนอน admit อยู่ที่โรงพยาบาลแบบสายเส้นสายเยอะอะไรเงี้ยแล้วผมไปนอนผมก็ไปเฝ้าเขาเป็นอาทิตย์ใช่ป่ะแล้วพอเขาเริ่มดีขึ้นผมว่า ต่อไหมในโรงพยาบาล เขาแบบ ได้นะอ่ะโอเคครับ
โอ้ย ตีเรียกพ่อสิลูก
เหมาะเหมาะพ่อ
อ่ะแล้วพอ
เป็นฝั่งยุโรปหมดเลย
จบพอจบจากฝั่งยุโรปหมดแล้วทำไมจากพัชผูมันมีแฟนคนไทยกลับมาอยู่
อ่า
เออ
เมืองไทยเหรอหรือว่า
คือไม่ก็อยู่เบลเยียมครับเราเห็น IG เขาก่อนแล้วเราเห็นเอ้ยไลฟ์สไตล์เขาไม่เหมือนคนแนวเดียวกับเราอะไรเงี้ยก็โอเคตอนแรกก็
โอเคโอเคโอเค
work ก็เลยลองคบดูแล้วเป็นคนแรกที่แบบว่าย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ด้วยกันแบบอยู่หออยู่อะไรเงี้ยแล้วพอได้อยู่ด้วยกันปุ๊บเราเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูงแล้วเหมือนมันปีครึ่งครับ
อืม อยู่ด้วยกันนานไหม อ๋อ
แต่เป็นการอยู่ด้วยกันที่เราเหมือนกับต่างคนต่างฝืนอยู่อะไรเงี้ยถ้ามึงต้องการใช้ชีวิตของตัวเองอ่ะมึงออกมาเถอะต่างคนต่างใช้ชีวิตนี่ก็เลย
อืม
อืม
ออกมาก็เลยจบตรงนั้นเลย
อ่ะแล้วคนล่าสุดนี่ล่ะ
คนล่าสุดเป็นคนไทยแต่อยู่ไทยครับ
เป็นคนไทยเหมือนกัน อ๋อก็คือกลับมาแล้วกลับมาอยู่นี่แล้ว
ไม่คือผ่าน IG แล้วก็ได้รู้จักกัน FaceTime กันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
Long distance
long distance ใช่แล้วแบบพอได้มาอยู่ไทยด้วยกันมาอยู่มาเที่ยวเดือนหนึ่งก็เลยเช่าห้องอพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดอยู่ด้วยกันเดือนหนึ่งเดี๋ยวมันมีเช่าระยะสั้นอะไรเงี้ยพออยู่ด้วยกันปุ๊บไอ้เหี้ยตอนที่กูอยู่เบลเยียมแล้วมึงอยู่ไทยอะแม่งเสือกดีกว่า
อืม อืม อื
แต่พอกูมาอยู่ปุ๊บแม่งสึกไม่ได้
เพราะว่า
มันไม่คลิกพี่ไลฟ์สไตล์ไลฟ์การใช้ชีวิตการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอได้กลับไปอยู่เบลเยียมปุ๊บ
อืม
มันก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งแต่เราก็ถามตัวเองว่ากูยังรู้สึกกับคนคนนี้เหมือนเดิมเหมือนที่เคยรู้สึกมาก่อนหรือเปล่าอะไร
อืม
อ๋อ
เงี้ยใช่แล้วคือตอนแรก อะกะจะจบความสัมพันธ์ตั้งแต่ตรงนั้นแล้วแต่คิดว่าอย่างน้อยอะถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะกลับไปอยู่ไทยอะ
อืม อืม
ลองกลับไป confirm ความรู้สึกตัวเองอีกทีหนึ่งไหมว่า
อืม
อืมใช่เปล่าวะอืม
เราไม่ได้คิดไปเองเอออะไรเงี้ยแต่พอกลับมาปุ๊บแล้วมาเจอกันปุ๊บอ่ะ confirm แล้วว่าไม่รู้สึกแล้วเหมือนเขากำลังวางแผนเลยเพราะเขาเป็นคนเหนือใช่ไหมเขาจะมาอยู่กรุงเทพวางแผนเช่าห้องด้วยกันไปอยู่ระยะยาวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเขาอะไปเบรกก่อนไหมค่อยๆอ่ะอย่าเช่าปีนึงอย่างนู้นเนี่ยค่อยๆไปสักพักไม่ว่ะกูกับมึงเลิกกันดีกว่าวางแผนชีวิตตัวเองที่มีภาพอนาคตของตัวเองแค่ตัวเองก็พออย่าเอาตัวเองอย่าเอาเราไปไว้ในนั้นเพราะเราไม่อยากให้
อืม อืม
อ่า
เขาเสียเวลาอะไรดีกว่า
อืมอืม
อืมก็เลยเลิกกันไป
เจ็บตรงนี้ให้มันจบแล้วก็ระยะยาว
เลิกกันไปแยก
ตอนนี้ก็เลย
ใช่ใช่
ย้ายโสด
โสดมาปีกว่า
โสด ปีกว่า
ครึ่งปี
เอ้ยครึ่งปีครึ่งปีครึ่ง
ครึ่งปี
โอเค
ปีกว่านานอยู่นะ
ปี
อยากรู้สเปคจังเลยห้าคนที่ผ่านมานี่มันมีความ
เหมือนไหม
ไม่มีความเหมือน
ต่างอยู่นะเพราะว่ามันมีทั้งคนที่เป็นอ่ะฝั่งยุโรปไปเลยกับคนที่เป็นคนไทยไปเลยทีเนี้ย
อะไรเลยนะ ใช่ ใช่ ใช่
มันเรื่องของหน้าตาด้วยเรื่องของ
อ่า
ใช่
นิสัยด้วยเรื่องของอะไรต่างๆลองมาแล้วทั้งเอเชียทั้ง
เออ
ใช่
ยุโรป
เออ
มันเลยยาก
ชอบแบบไหนมากกว่า
แบบ
ภายนอกใช่ป่ะ
เออ
อืม
มีเหมือนมีนักร้องคนหนึ่งเป็นวงไอดอลว่ายังเด็กอยู่เลยนอนมาเบลปะ
อ๋อพิกซี่พิ
อ๋อ
เออเอออันนั้นน่ารักเอออย่างนั้นน่ารักอย่างนั้น
กซี่มาเบลพิกซี่อ๋อ
น่ารัก
น่ารักเออ
อ่ะมีความหมวยอินเตอร์หมวย
อ่า
เออ
เออ
อินเตอร์
อ่าโอเคหมวย
แต่
เห็นไหม
หมวย
อินเตอร์
พอ
อินเตอร์
ใช่
ทรงหมวยหมวย
แต่ พอมองไปอีกมุมนึงก็ผมก็ชอบทรงแบบเจนิสต้าเหมือนกันที่แบบว่าเป็นผู้หญิงห้าวๆที่แบบ
เฉียวเฉียว
อ่า
เชียวๆเออเห็นปะมันจะแบบตาโตขนาดนั้นแต่
เออน่ะกูว่ากูมอง character เขาน่าจะมีความ
แต่กูดูแล้วเขามีความผู้หญิงชอบผู้หญิงเฉียวๆมีความมั่นใจในตัวเอง
หมวยอินเตอร์ ใช่ใช่
ใช่
fierce fierce หน่อย
ใช่อ่า
เออ
สิ่งที่สำคัญของเขาคือเซ็กต้องเข้ากันได้เพราะเขาซีเรียส
ภาวะซีเรียสไหมก็คือเราซีเรียสทุกเรื่องเรารู้สึกว่าเวลาผมมีแฟนหรือมีคนคุยผมจะบอกเขาตลอดว่าหนูคุยกับพี่ได้ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซ็กหรือเรื่องอื่นเรื่องอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าคนเราคุยเรื่องเซ็กน้อยไปคุยเลยว่าชอบไหนอะไรแบบไหนเพื่อหนึ่งจะได้รู้ว่าจูนเข้าหากันยังไงสองทำให้เขาสบายใจและสบายตัวเพราะถ้าเกิดมึงกล้าคุยกับกูเรื่องนี้ได้ทุกเรื่องมึงก็กล้าคุย
อ่า อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันก็จะเข้าใจกันมากขึ้นด้วยรักกันมากขึ้นด้วยอืมก็ไม่ยากนะก็แบบก็ถือว่าแบบโอเคเป็นปกติอะ
ใช่ใช่ใช่ เออ
ด้วยวัยด้วยป่ะ
ใช่ด้วยวัยด้วย
ด้วยวัยด้วยวัยด้วยมันก็เลยแบบมันก็เนี่ย type จะประมาณนี้แหละจะประมาณแบบคุยเพื่อจะเป็นแฟนศึกษาดูใจกันก่อนอะไร
อืม อืมอืม
ใช
เงี้ยมันก็แล้วมันก็เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงอายุ
่ ใช
อืม
มันก็จะมีสเปคเพิ่มมากขึ้นว่าแบบ
่ ใช่ผมว่าไงผมว่า
พยายามตัดขอบมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้ก็ถือว่าสเปคไม่ได้
ใช่
ไม่ได้ยาก
ยาก
ไม่อะ
ก็คือกว้าง
อ่ะพอดีเขาเสีย
ๆข้อดีข้อเสียหน่อยอ่ะข้อดีอย่างแรกเลยคือเป็นคนหน้าตาดีอันนี้เป็นคนหน้าตา
ง่าย หน้าตาด
เนี่ยหีลายคนบอกแล้วว่านะทำไมเขาดีหล่อ
ดี
ก็ข้อดี
ก็ใช่ไงก็หล่อ
ก็ข้อดีพื้นฐานดีพื้นฐานเขาดี
เอออ่ะงั้นเดี๋ยวกูแถมให้ข้อเสียหล่ออ่ะจะได้หักล้างกันนะเจ้าแล้ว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 นะ
เออเออเป็นคน friendly
เออมันเป็นคน
อันนี้อาจเป็นข้อเสียก็ได้เมื่อก่อนเป็นข้อเสียหนักตรงที่ผมเข้ากับใครก็ได้มึงอะเสียการเป็นตัวของตัวเอง
เพราะพยายามจะเข้าหาคนอย่างเงี้ยเหรอ
พอคลิกกับเขา
อ๋อปรับตัวปรับตัวเร็ว
สมมติ ใช่ สมมติคุยกับใครหรือเป็นแฟนกับใครเราเหมือนกับว่าเรารู้ว่าเขาชอบแบบไหนเราเป็นให้เขาแบบนั้น
อืม
อืม
แต่เราลืมถามตัวเองว่า มึงเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า อะไรเงี้ย
อ่ะข้อเสียก็คือเหมือนที่บอกเมื่อกี้ friendly เกินไป
ใช่
ใช่
ผู้หญิงที่เป็นแฟนอาจจะ หึงหน่อย
คือหล่อด้วย friendly ด้วยมันก็ข้อเสียเลยแหละบวกกันไปเลยอะ
เราคิดว่าตัวเองเป็นคนเจ้าชู้ไหม
พี่ต้องอธิบายคำว่าเจ้าชู้ก่อนว่ามีแฟนแล้วมอบไปเรื่อยหรือว่าโสดแล้ว friendly คุยกับคนใครก็ได้
สำหรับพี่เจ้าชู้คือมีแฟนแล้ว
มีอีก
มีอีกแล้วไปคุย
อ๋อไม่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 มีไม่มีไม่มี
ถ้าอย่างนั้นก็คือ ปกติเพราะว่าโสดทุกคนมีสิทธิ์ไงเวลาใช้เวลาคุยแบบกว่าที่คนคนนึงจะได้เป็นแฟนเราอะนานไหม
ไม่มี ได้ เมื่อก่อนไม่นานนะไม่เกินเดือนเดือนครึ่ง2 เดือนไม่เกินอย่างนั้นอยู่แล้วพี่แต่ตอนนี้มันพอเหมือนกับว่าเราเริ่มรู้คุณค่าของตัวเองเราเริ่มรู้แล้วว่าค่อยเป็นค่อยไปแบบอยากทำอะไรของตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่รีบแล้ว
อืม
แล้วรู้สึกว่าบางทีการไม่รีบก็คือสิ่งที่ดีเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราคิดว่ามันคือแค่อารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะ
อืม
มันมีความเป็นทั้งหัวฝรั่งกับหัวไทยนะ
เออ
นะอยู่
ใช่
ในตัวเองแล้วมันผสมกันมันผสมกัน
ผสมกันผสมกันผสมกัน
แล้วไปเจอที่ไหน
เออ
เออ
เราไปเที่ยวไหนบ้างนี่เราดูสายปาร์ตี้อยู่นะ
ปาร์ตี้อยู่แล้วแหละเมื่อกี้ เออ
ครับทองหล่อเอกมัยครับทองหล่อเอกมัย
มีร้านประจำไหม
ร้านประจำก็คงเป็นแถวคอมมอนดรเฟช แถวแถวนั้นแต่จะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบคนเยอะขนาดนั้นเข้ามาคุยเข้ามาทักเข้ามาอะไรได้หมดเลยผม
แบบเฮ้ยเคยดูอะไรอย่างงี้
เพราะด้วยความที่แบบ ใช่ผมเป็นคนที่ทักคนยากเข้ามายากมาก
แล้วกลางวันเงี้ย ไม่เอาไปไหนเลย
กลางวันก็มีครับก็จะแบบแล้วแต่คนชวนสยามเอยอะไรเอยคาเฟ่เอยก็แล้วแต่คนจะชวนใช่
ก็ไม่ยาก DM ได้ไหม
เออ DM ได้มา DM มาคุยได้ DM มาคุยได้
ได้ ได้ได้ฟอร์ได้ DM ได้เต็มที่เลยครับใช่ใช่ใช่
คุยกันได้
IG ชื่ออะไรครับ
ชอบ
เอเอริคแล้วก็ DSTLN ครับผม
โอ้โหสบายสบายไม่ยากวัยรุ่นอยู่ไม่เราเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้ว
ชิวๆคนชิวๆอยู่แล้ววัยรุ่นอยู่วัยรุ่นอยู่
มันมีคนเข้ามาหาอยู่แล้วแต่ก็ค่อยๆดูอ่ะขอบคุณร้านนะครับผม
ครับ
นาทอง
นาทองเทเรสแอนด์บาร์
เม่งจ่ายเม่งจ่ายสบายๆตรงไม่อยากจะยากเม่งจ่ายนิดเดียวเจอเลย
อร่อยอร่อย ร้านดีร้านดี จีบผมหน่อยครับผมอ่อยไม่เป็น
โอ
โอ้โห้
มึงไม่ต้องอ่อยแล้ว
นี่เอ้ยเอาภาษา
ดัชดัช
เออดัช
เอ้ย
ดัช
ดัตช์ภาษาดัตช์ใช่ปะ
ได้ปะ
ภาษาดัตช์ไม่มีคำว่าจีบไม่มีคำว่าอ่อย
ก็ flirt อะไรอย่างงี้ก็ได้
flirt อะ flirt ได้ไหม แบบ
ไม่มีว่ะพี่จริง
เหมือนแบบเข้ามาหาผมหน่อยก็ได้ผมอยากมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเออ
หน่อย เออแบบ
มึง
อยากมีแฟนอยากมี
เออเออ
พูดเหี้ยอะไรไปก็ไม่มีใครรู้หรอก
แฟน
เออ
น้องสาวกูมันรู้ไงน้องสาวมันรออยู่เนี่ย
เออ เออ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 
เออเอาดิลองดิ
เอาไป 3 2 1 ไป
เข้ามาชอบเราหน่อยนะเราอยากมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเออ
Hou van mij, ik heb een liefje nodig.
โคตรเท่
หิวกาแฟเนี่ยมาชงมาหน่อยดิกูได้ยิน
เออ
อยู่
ไม่ได้
ไม่ใช่เฮ้ยหรือคนเด็กคนโนนดิกอะไรสักอย่าง
ไม่พ่อมาหิวกาแฟมาชงมาหน่อยดิกูได้ยินอยู่
เนี่ย